สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์คำนวณตัวเลขทุกๆท่านเลยนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับสูตรร้อยมาลัยให้โชค นะครับ เป็นประจำทุกงวดนะครับ เรามีสูตรดีสูตรเด็ดนะครับ เลขสรุปแม่นๆนะครับ มาแบ่งปันนะครับ ให้เพื่อนๆได้นำไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กัน นะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ หลายๆท่านที่มารับชมคลิปคงจะพอจำได้นะครับ กับเลขที่เราฟันธงให้นะครับ ในตำแหน่งหลักหน่วยนั่นเอง เห็นไหมครับ ฟันธงไปที่เลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขเก้า นะครับ เลขที่ออกมาคือเลข เก้า เจ็ด แล้วก็เก้า นะครับ ออกมาทั้งสองตัวเลยทั้งเจ็ดทั้งเก้านะครับ แต่สูตรนี้จะเป็นหลักหน่วยอย่างเดียวนะครับ ออกไปที่เลขเก้านั่นเอง แบบนี้ถือว่าถูก นะครับ ใครที่นำข้อมูลเหล่านี้นะครับ ไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ มีโอกาสถูกรางวัลได้ นะครับ แล้วเวลาจับคู่กันนะครับ เลขก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีชุดหนึ่งนะครับ ถ้าเราจับคู่ถูกต้องนะครับ ก็จะมีชุดหนึ่งที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองกับเลขชุดนี้ แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เราจะมาฟันธงอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ เราจะมาดูว่า มีเลขตัวไหนบ้างที่เราควรนำไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กัน นะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ มีปากกากระดาษก็จดไว้นะครับ เวลาเราไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ หลักหน่วยให้ติดไว้นะครับ เลขห้า เลขเจ็ด และก็เลขเก้านั่นเอง นะครับ เลขห้า เลขเจ็ด เลขเก้านะครับให้ติดไว้ที่หลักหน่วยนะครับ มีโอกาสถูกรางวัลต่อเนื่องนะครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นั่นเอง นะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันนะครับ วิธีการจับคู่สามตัวนะครับ แล้วจะมีห้า มีเจ็ด มีเก้า อยู่หลักหน่วยหรือไม่ นะครับ เราจะทำให้ดูกับวิธีคิดวิธีคำนวณนั่นเองตามสโลแกนของช่องเรานะครับ เลขทุกตัวต้องมีที่ไปที่มานะครับ ทุกคนสามารถคิดเองได้ นะครับ และช่องของเรานะครับ สนับสนุนทุกท่านนะครับ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ หรือว่าลอตเตอรี่นะครับ ห้ามนำไปเล่นการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับผม ก่อนที่เราจะมาดูวิธีการคำนวณสามตัวนะครับ เราจะมาฟันธงตัวเลขก่อนนะครับ หลายๆท่านอาจจะคิดไม่ค่อยเป็น คำนวณไม่ค่อยเก่งนะครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ เลขที่เราฟันธงออกมาจะเป็นหลักร้อยนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเอง แล้วนี่เป็นโครงสร้างตัวเลขทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด สิบห้า คู่ ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดู นะครับ แต่ถ้าใครดูคลิปจบ นะครับ ตัวเลขนะครับ ภายในนี้จะมีแค่สามชุดที่เราเลือกออกมานะครับ เราจะสรุปฟันธงแค่สามชุดเท่านั้น เดี๋ยวจะทำให้ดูว่า คิดกันยังไง นะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยนะครับ เราสามารถที่จะแอดไลน์มาปรึกษากันได้ตามเบอร์นี้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นั่นเองนะครับไม่เข้าใจจุดไหนก็ แอดไลน์มาปรึกษากันได้นะครับ หรือจะโทรมาก็ได้นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับโทรมาคุยกับผมได้เลย นะครับถ้าดูตรงไหนไม่เข้าใจนะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับย้อนให้ดูสัก สองสาม งวดแล้วก็จะมาฟันธงวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์ให้เลยว่าจะเป็นเลขตัวไหนบ้าง นะครับ เราจะเริ่มทำจากวันที่สิบหกธันวาคมนะครับงวดนั้นที่กองสลากออกมาคือเจ็ดห้าเจ็ด แล้วก็แปดห้าอันนี้ของปีที่แล้วนะครับเราจะทำให้ดูย้อนจากปีที่แล้วเลย นะครับ สูตรของเรานะครับจะมีเลขนำโชคอยู่ตัวหนึ่งที่เราต้องตั้งทุกหลักนะครับก็คือเลข ห้านั่นเอง นะครับใครที่ดูเป็นประจำนะครับก็คงจะพอจำได้นะครับเลขห้าเราต้องตั้งทุกหลัก ตั้งแบบนี้ นะครับทีนี้จุดสำคัญที่เราต้องจำนะครับดูดีๆนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อนนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าหนึ่ง สองเลขท้ายหนึ่ง สองนี่คือข้อมูลที่เราใช้ในการคำนวณนั่นเอง แล้วจดเรียงให้ถูกต้องครั้งที่หนึ่งที่สองนะครับห้ามสลับกัน นะครับฝั่งหลักร้อยนะครับทุกคนวงไปที่หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้า นะครับอีกจุดหนึ่งไปดูหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนะครับไปบวกกับหลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายเช่นกัน สองจุดนี้ให้บวกกัน นะครับตำแหน่งหลักร้อยนะครับเราใช้จุดนี้ทุกครั้งทุกงวดไปนะครับ หลักสิบให้วงไปที่หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า แล้วก็หลักร้อยหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเองหลักสิบใช้จุดนี้ทุกครั้งเลยนะครับ หลักหน่วยหลักสุดท้ายวงไปที่หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้า หลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง หลักหน่วยใช้จุดนี้ตลอด นะครับวิธีการคำนวณนะครับจำให้ดี วิธีการตั้งตัวเลข หนึ่ง มาตั้งได้เลยนะครับเก้าบวกห้าได้สิบสี่ก็มาตั้งตรงนี้ นะครับศูนย์มาตั้งได้เลยนะครับตัวนี้ห้าบวกแปด สิบสามก็มาตั้ง หนึ่งมาตั้งนะครับห้าบวกสี่ได้เก้าก็มาตั้ง นะครับเลขห้าตัวนี้เป็นเลข นำโชคของเรานะครับต้องตั้งทุกหลักอยู่แล้วนะครับวิธีการบวกร้อยมาลัยให้ทำแบบนี้ นะครับบวกร้อยมาลัยนะครับดูดีๆนะครับ หนึ่งบวกห้าจะได้หกนะครับห้าบวกสี่จะได้เก้าบวกให้เหลือตัวเดียวนะครับได้สิบห้าก็คือห้า ได้ตัวเดียวแล้วค่อยเพิ่มแต้มนะครับเป็นหก เป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้านะครับเลขทั้งหมดจะมีห้าตัวนะครับ ศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับห้าบวกสามได้แปดนะครับ ห้าบวกสาม ได้แปด ห้าบวกแปดได้สิบสามนะครับสามเพิ่มเป็นสี่ สี่เพิ่มเป็นห้าเป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดนี่คือหลักสิบจะมีห้าตัวเช่นกันนะครับ หนึ่งบวกห้าจะได้หกนะครับห้าบวกเก้า สิบสี่ หกบวกสี่ได้สิบคือศูนย์ ศูนย์เพิ่มเป็นหนึ่ง หนึ่งเพิ่มเป็นสอง สองเพิ่มเป็นสาม เป็นสี่แล้วก็เป็นห้า นะครับ ห้าตัวห้าตัวนะครับส่วนหลักหน่วยจะมีหกตัวแบบนี้ นะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตัดตัวเลขกันนะครับเพราะถ้าเกิดเราจับคู่ทั้งหมด เยอะมากนะครับไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่คงจะไม่ไหวนะครับ วิธีการตัดตัวเลขเราก็นำเลขนำโชคมาตั้ง นะครับเลขนำโชคมาตั้งทุกหลักเลยนะครับ เลขนำโชคมาตั้งนะครับตั้งแบบนี้แหละ นะครับเดี๋ยวเราจะไปตัดที่หลักหน่วยก่อน นะครับให้เราดูตรงนี้ ให้ดูที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่ง นะครับแล้วก็หลักสิบหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง นะครับดูดีๆนะครับนี่วิธีตัดนะครับให้ดูหลักแสนรางวัลที่หนึ่งหลักสิบหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนะครับสามจุดนี้ให้รวมแต้มกัน นะครับอย่างงวดนี้สามบวกหกบวกสี่ได้เท่ากับสิบสามนะครับให้มาตั้งบวกกับเลขนำโชคตัวนี้ อย่างห้าบวกสามจะได้แปด พอเราได้แปดแล้วนะครับ พอเราได้แปดแล้วนะครับให้เรามาเลือกตัวเลขหลักหน่วยนะครับให้เลือกตัวเลขที่เป็นเลขคู่เหมือนเลขแปดเอาไว้ แบบนี้ นี่คือเลขที่เราฟันธงหลักหน่วยในงวดถัดไปนั่นเอง นะครับสรุปแล้วนะครับศูนย์ สอง สี่นะครับเราตั้งรอเนี่ยนะครับศูนย์ สอง แล้วก็สี่แบบนี้นี่คือหลักหน่วยที่เราฟันธงในงวดถัดไปนั่นเอง ทีนี้เรามาฟันธงหลักร้อยกับหลักสิบบ้าง หลักร้อยกับหลักสิบเราจะเลือกมาแค่หลักละตัวเท่านั้นนะครับภายในห้าตัวนี้ นะครับเราจะเลือกมาหลักละตัวเท่านั้นนะครับหลักร้อยนะครับตัวนี้บวกกันได้สิบคือศูนย์มาตั้ง หลักสิบบวกกันได้เลขสี่มาตั้ง นะครับ แล้วเราก็บวกกัน ห้าบวกศูนย์ได้ห้า พอได้ห้าแล้วนะครับให้ทุกคนนะครับเพิ่มไปห้าแต้มจะได้เท่ากับเลขสิบก็คือศูนย์นั่นเอง นี่คือจะเป็นตัวตัดนะครับ ห้าบวกสี่ได้เก้าพอได้เก้าให้บวกห้าเหมือนกันนะครับ ได้เท่ากับเลขสี่นี่คือตัวตัดนั่นเอง นะครับเราก็ใช้ตัวนี้ไปตัดตัวนี้ออกใช้ตัวนี้ไปตัดตัวนี้ออกตัวที่ตัดออกคือตัวที่ไม่ซ้ำกันนะครับตัวที่เราเลือกออกมาเราเลือกตัวที่ซ้ำกันแบบนี้ จะมีแค่ตัวเดียวนะครับฟันธงไปที่ หลักร้อยนะครับ จะมีแค่ตัวเดียวนะครับฟันธงไปที่ หลักสิบนั่นเอง วิธีการจับคู่ง่ายๆนะครับเราก็เลือกห้ากับสี่ตัวนี้นะครับ ไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกเอาไว้คือศูนย์ สอง สี่นั่นเองก็จะเป็นเลข ห้า สี่ ห้า สี่ สองนะครับ ห้า สี่ สี่แบบนี้ เลขจะเป็นสามชุดแบบนี้ทุกงวดเลยนะครับ สิบหกธันวานะครับเราคำนวณก็ไปคำนวณออกวันที่สามสิบธันวานะครับส่งท้ายปีเก่านั่นเอง ห้า สี่ สี่ นะครับ แบบนี้เราตัดถูกต้องนะครับห้า สี่แล้วก็สี่นี่คือตัวที่ถูก แบบนี้ นะครับข้อมูลที่เราจดออกมานะครับเป็นเลขที่กองสลากเขาตักเขาตวงออกมานะครับเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น นะครับมันผิดกฎหมายนะครับการคำนวณเช่นกันนะครับ จุดตำแหน่งที่เราใช้ในการคำนวณนะครับให้เราใช้จุดที่ผมได้วงเอาไว้ทุกงวดเลย ห้ามเปลี่ยนจุดเด็ดขาดนะครับ งวดถัดไปเรามาดูอีกนะครับสามสิบธันวาออกไปแล้วนะครับเอ่อสิบหกธันวาออกไปแล้วนะครับ เราก็ไปคำนวณจากสามสิบธันวาออกวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับ คือออกข้ามปีนั่นเองปีหกเจ็ด นะครับ เราก็ใช้สูตรเดิมนะครับเราตั้งเลขห้า นะครับตั้งเลขห้า แล้วก็ตั้งบวกไว้นะครับเลขห้าเราต้องตั้งทุกหลักอยู่แล้วนะครับเป็นเลขนำโชคของเรานั่นเอง นะครับส่วนจุดคำนวณนะครับให้ไปดูดีๆนะครับหลักร้อยนะครับวงไปที่เดิมนะครับหลักสิบครั้งที่สอง หลักร้อยครั้งที่หนึ่ง ของเลขท้ายนะครับไปบวกหลักร้อยครั้งที่สองนั่นเอง สองจุดนี้รวมแต้มกัน นะครับใช้จุดนี้นะครับ หลักสิบนะครับวงไปที่หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้านะครับแล้วก็หลักร้อยหลักสิบ ครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง นะครับหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้า หลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง นะครับอาจจะดูยากหน่อยนะครับเพราะว่าสามตัวไม่ใช่ถูกได้ง่ายๆนะครับสามตัวตัวนี้นะครับเราถูกได้หนึ่งในพันนะครับมี หนึ่งพัน ประตูถูกแค่ประตูเดียวเท่านั้นเอง นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าใครอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับเดี๋ยวผมส่งไปให้นะครับนำไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กัน นะครับจะได้คิดเป็นทำเป็นนะครับส่งให้ไปคิดเองทุกคนเลยนะครับถ้าใครอยากได้ นะครับ วิธีการตั้งตัวเลขเหมือนเดิมนะครับเลขสี่ตัวนี้มาตั้งนะครับแปดบวกสี่ได้สิบสองก็มาตั้ง เลขหกก็มาตั้งได้เลยนะครับสี่บวกห้าได้เก้า เลขสี่มาตั้งสี่บวกหกได้สิบคือศูนย์ ขั้นตอนต่อไปเราก็บวกร้อยมาลัยแค่นั้นเองนะครับวิธีการบวกร้อยมาลัยนะครับคงจะจำได้แล้วนะครับได้เก้า ได้เจ็ดก็คือบวกให้เหลือตัวเดียวนะครับแล้วค่อยยืดแต้มนั่นเองหก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ศูนย์ทั้งหมดมีห้าตัวนะครับ หกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง ห้าบวกเก้า สิบสี่นะครับหนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้ามีห้าตัวเช่นกันนี่จะเป็นหลักสิบ หลักหน่วยบวกกันได้เก้านะครับบวกกันได้ห้า บวกกันได้สี่นะครับสี่เพิ่มเป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้า นี่คือหลักหน่วยหลักหน่วยจะมีหกตัวจะมากกว่าตัวหนึ่ง นะครับขั้นตอนต่อไปเรามาตัดตัวเลขกัน นะครับวิธีการตัดตัวเลขเราก็ใช้เลขนำโชคมาตั้งเลยนะครับเลขห้า นะครับเลขห้ามาตั้ง นะครับเราไปดูที่หลักหน่วยก่อน นะครับให้วงไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็หลักสิบหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของฝั่งเลขท้ายนะครับสามจุดนี้รวมแต้มกันหกบวกแปดบวกสองได้เท่ากับเลขสิบหก มาบวกกับเลขนำโชคของเรา นะครับหกบวกห้า สิบเอ็ดก็คือหนึ่งนั่นเอง นะครับทีนี้เรามาเลือกตัวเลขกันเลขหนึ่งตัวนี้เป็นเลขคี่นะครับเราก็วงเลขคี่ออกมาห้า เจ็ดแล้วก็เก้า สรุปแล้วฟันธงเลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้าไปที่หลักหน่วยนั่นเองนะครับห้า เจ็ดแล้วก็เก้าแบบนี้ตั้งรอไว้เลยนะครับ ทีนี้เราไปฟันธงหลักร้อยกับหลักสิบบ้างนะครับห้าตัวนี้เราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวห้าตัวนี้ก็เช่นกันเลือกมาแค่ตัวเดียว นะครับตัวที่จะบวกกับเลขนำโชคก็คือเลขเก้านะครับหลักร้อย เลขเจ็ดหลักสิบ นะครับ เวลาบวกมาแล้วนะครับเก้าบวกห้าได้สิบสี่นะครับพอได้สี่แล้วนะครับผลลัพธ์ที่ได้ให้เพิ่มไปห้าแต้มจะได้เท่ากับเลขเก้านั่นเองอันนี้คือเลขที่เราจะมาตัดตัวนี้ ห้าบวกเจ็ด สิบสองนะครับ ได้สองและบวกห้าแต้มจะได้เท่ากับเลขเจ็ด สองตัวนี้จะไปตัดตัวนี้หมายถึงจะไปคัดออกมาตัวเดียว ทุกงวดเลยนะครับจะมีแค่ตัวเดียวที่เราคัดออกมานะครับอย่างเช่นหลักร้อยที่เราเห็นคือเลขเก้า ฟันธงไปที่หลักร้อย หลักสิบจะเป็นเลขเจ็ดเพราะเลขสองจะไม่มีอยู่แล้วนะครับจะมีแค่ตัวเดียว ฟันธงไปที่หลักสิบ นำไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้นะครับเก้า เจ็ดเอามาตั้งข้างหน้าก็จะเป็นเก้า เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด เจ็ดแล้วก็เก้า เจ็ด เก้านั่นเอง แบบนี้ ก็จะได้ประมาณนี้งวดละสามชุดนะครับ สามสิบธันวาออกวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับสูตรนี้ถูกข้ามปีนะครับเก้า เจ็ด เก้า นะครับเก้า เจ็ด เก้าแบบนี้เราตัดถูกต้อง แบบนี้นี่คือตัวที่ถูก นี่คือตัวที่ถูก นะครับทีนี้สูตรตัวนี้นะครับเลขจะเหลือแค่สามชุดแบบนี้ทุกงวดเลยนะครับเหลือแค่สามชุดแบบนี้ทุกงวด แต่เราต้องรู้จุดนี้นะครับจุดสุดท้ายนะครับก็คือตัวนี้ นี่คือจุดสำคัญ นะครับแล้วก็จุดนี้นั่นเอง นะครับ มีวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับจากจุดตำแหน่งที่เราเอามาวางตรงนี้นะครับกับรางวัลที่ออกนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าหนึ่ง สองท้ายหนึ่ง สอง ภายในนี้แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ใครชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่นะครับอยากคิดเป็นทำเป็นนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ให้แอดไลน์มาหาผมได้ นะครับถ้าอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นั่นเองนะครับหรือใครสะดวกโทรก็โทรได้เช่นกัน นะครับเรายินดีให้คำแนะนำทุกท่านที่ติดต่อเข้ามานะครับ เพราะสูตรที่ส่งให้จะมีวิธีตัดตัวนี้ส่งไปด้วย นะครับจะมีบอกว่า ตัวไหนบวกกันมาวางตัวนี้นะครับเลขก็จะฟันธงแค่ตัวเดียวแบบนี้จับคู่ได้สามชุดงวดละสามชุด นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเรายินดีให้คำแนะนำทุกท่านนะครับแล้วสูตรที่ส่งให้ไปนะครับคิดง่ายทำง่ายมีรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับ เรามาดูงวดหน้ากัน นะครับเรามาดูว่าวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์คิดได้เลขตัวไหนบ้างเราใช้ข้อมูลจากวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ออกไปคือเก้าเจ็ดเก้านั่นเอง นะครับคำนวณออกวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับเราก็ตั้งเหมือนเดิมนะครับเลขนำโชคเลขห้ามาตั้ง เลขห้ามาตั้ง นะครับแล้วก็ตั้งบวกไว้ ตั้งบวกไว้นะครับทุกหลักเลยนะครับ จุดตำแหน่งใช้จุดเดิมนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อนวงไปที่หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้า นะครับ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเองสองจุดนี้บวกรวมแต้มกันนะครับ ไปดูที่หลักสิบบ้างวงไปที่หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าแล้วก็หลักร้อยหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง นะครับหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับ หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้านะครับแล้วก็หลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง สูตรที่ส่งไปให้ก็จะวงตำแหน่งแบบนี้ไว้ให้ นะครับเพียงแค่เราไปจดข้อมูลตามกองสลากออกมาแค่นั้นเองในแต่ละงวดมีแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจุดแค่นั้นเองนะครับที่เราใช้ในการคำนวณนะครับแล้วก็ไปนั่งทำเองได้ทุกงวดเลย นะครับวิธีการตั้งตัวเลขนะครับเลขสามมาตั้ง นะครับหนึ่งบวกหกได้เจ็ด เลขสี่มาตั้ง หกบวกสามได้เก้า เลขสามมาตั้งนะครับหกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปเราก็บวกร้อยมาลัยแค่นั้นเอง นะครับบวกร้อยมาลัยนะครับสามบวกห้าจะได้แปดนะครับห้าบวกเจ็ดได้สิบสองนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ ยังไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับปีปากกากระดาษก็จดไว้นะครับนี่คือข้อมูลวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับสี่บวกห้าได้เก้า ห้าบวกเก้า สิบสี่นะครับเก้าบวกสี่ สิบสาม สามเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดนี่คือหลักสิบจดไว้ดูได้นะครับได้แปด ได้หกนะครับ ได้สี่ได้ห้าได้หกได้เจ็ดได้แปดแล้วก็ได้เก้านี่คือหลักหน่วยจดไว้ดูได้ นะครับนี่คือข้อมูลวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับทีนี้เราจะตัดตัวเลขกัน นะครับทีนี้เราจะฟันธงตัวเลขกันนะครับเราก็นำเลขนำโชคมาตั้งรอเลยนะครับ เราไปตัดที่หลักหน่วยเหมือนเดิมนะครับก็วงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่ง นะครับหลักสิบหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเองสามจุดนี้รวมแต้มกันนะครับได้เท่ากับสิบเอ็ด เออไม่ใช่นะครับเก้า สิบ สิบหกนะครับอย่าบวกเลขผิดนะครับ ได้สิบหกนะครับเราก็บวกกับเลขนำโชคได้เท่ากับสิบเอ็ดก็คือหนึ่งนั่นเอง สรุปแล้วนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับเลขหนึ่งตัวนี้เป็นเลขคี่นะครับเราก็วง หลักหน่วยไปที่เลขคี่ตัวนี้ ห้าเจ็ดเก้านะครับที่ผมได้ฟันธงเอาไว้นะครับนี่คือที่ไปที่มาของเลข ห้า เจ็ด เก้า นั่นเอง นะครับ จดไว้ดูได้นะครับเราก็ตั้งรอเลยนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับเลขห้า เลขเจ็ดและก็เลขเก้าเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับผมก็บอกไว้แล้วนะครับเวลาเราไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ ให้ติดเลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขเก้าในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับก็มาเลขเก้านั่นเอง ส่วนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับบอกเหมือนเดิมนะครับหลักหน่วยให้ติดห้า เจ็ด เก้าเอาไว้นะครับมีโอกาสถูกรางวัลได้ นะครับทีนี้เราจะฟันธงหลัก ร้อย หลักสิบ นะครับตัวไหนดีนะครับมีแค่ตัวเดียวนะครับเราต้องรู้จุดนี้ บวกได้เท่าไหร่ก็เพิ่มไปห้าแต้มบวกได้เท่าไหร่เพิ่มห้าแต้มจะมีตัวเดียวนะครับที่ซ้ำกันนะครับเราก็ดึงมาวางตัวนี้หลักร้อยหลักสิบนะครับก็จะเป็นเลขสามชุด นะครับทีนี้สูตรที่ผมส่งให้ไปนะครับก็จะมีบอกทุกจุดเลยนะครับตัวนี้ตัวไหนบวกกันนะครับเราก็จะรู้ว่าเราเลือกตัวไหนเราจะรู้ว่าเลือกตัวไหนมาวางข้างหน้านำเลขสามชุดตัวนี้นะครับไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กัน นะครับผมวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับแต่ถ้าเราจะไปเสี่ยงโชคทั้งหมดนะครับกับเลขที่ผมตั้งเอาไว้ ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเห็นไหมครับหลักร้อยที่ผมฟันธงให้สาม สี่ ห้า หก เจ็ดก็คือหลักสิบนั่นเอง หลักหน่วยห้า เจ็ด เก้าที่ฟันธงออกมา ถ้าเราจะไปเสี่ยงโชคทั้งหมดนะครับถ้าเราไม่เลือกสามชุดก็จะได้ประมาณนี้ นะครับแต่ถ้าอยากรู้ว่าเลขสามชุดภายในนี้คือตัวไหนที่เราเลือกออกมานะครับ ใครที่ทักมาหาผมนะ ทักมานะครับมาหาผมได้เลยนะครับผมจะมีคำเฉลยบอกว่าตัวนี้คิดกันยังไง นะครับพอไปคิดแล้วนะครับหลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียวหลักสิบมีไม่มีแค่ตัวเดียวนะครับมาวางข้างหน้าจะได้เลขสามชุดก็อยู่ภายในนี้แหละ นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สามนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเองนะครับ หรือใครจะโทรก็โทรได้เป็นเบอร์เดียวกันนะครับนี่คือตัวเลขวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับทำให้ดูก่อนออกนะครับแต่ออกไม่ออกไม่รู้นะครับเป็นเรื่องของอนาคต นะครับไม่มีใครมองเห็นนะครับ ไม่มีใครมองเห็นนะครับแต่เรามีความเชื่อมั่นว่าสูตรนี้จะถูกต่อเนื่องได้นะครับจากปีที่แล้ว ปีนี้ก็ยังถูกอยู่นะครับเพราะฉะนั้น เรานำไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลย นะครับอยากคิดเป็นอยากได้สูตรไปคิดเองก็ติดต่อเข้ามานะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์แล้วก็ เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับสูตรที่ส่งไปนะครับจะมีคำอธิบายทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับสามารถคิดเองได้โดยเฉพาะเคล็ดลับในการคิดตัวนี้ ภายในนี้แหละวิธีการคิดการคำนวณนะครับไปนั่งคิดเองทำเองได้ทุกงวดนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับช่องของเรานะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับช่องของเรานะครับมีสูตรดีสูตรเด็ดนะครับเลขสรุปแม่นๆนะครับมาแบ่งปันทุกงวดไปนะครับท้ายสุดและก็สุดท้ายต้องกล่าวคำว่าโชคดีนะครับไม่เจ็บและก็ไม่จนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ